รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Bike Side Stories ปั่นเปิดโลก
ยังพูดอยู่เลยน้ำตาล
เหมือนกัน
ทำไมถึงปลุกเรามันไปเมล ไป sydney เดี๋ยวนะเราจะต้องย้ายจาก
เดี๋ยวจากเมลเบิร์นไป sydney เสร็จ
Melbourne ไป sydney เห็นไหมคะผลจากช่วงตอนเช้าตรู่ขนาดนี้เนี่ยทำให้สมองเราไม่ค่อยฟังก์ชันเท่าไหร่
โอเค ตอนนี้เราเสร็จภารกิจกันที่ Melbourne แล้วนะคะ ไปเจอกันที่ sydney ไป sydney กันต่อเนาะเนาะเนาะ
เออแล้วก็ขนย้ายกระเป๋าให้แล้วเนี่ย
ก่อนที่สองสาวปั่นเปิดโลกจะพาเพื่อนๆบินลัดฟ้าไปเที่ยวต่อที่ sydney ทางรายการเรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจและแปลกใหม่ นั่นก็คือ Hook turn Hook turn เป็นการเลี้ยวขวาจากเลนซ้าย เมื่อสัญญาณไฟจราจรเป็นสีเขียว รถที่จะเลี้ยวขวาก็จะขับไปอยู่เลนซ้ายสุด และไปจอดรอตรงจุดที่เป็นช่อง hook turn พอสัญญาณไฟเปลี่ยนเป็นสีแดง รถที่จอดรอตรง hook turn ก็สามารถเลี้ยวขวาได้เลย แปลกไหมล่ะครับเพื่อนๆ ในประเทศออสเตรเลียจะมี hook turn ที่ Melbourne ที่เดียวนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า hook turn จะช่วยทำให้การจราจรลื่นไหลได้อย่างราบรื่น เพียงแต่ต้องอาศัยความเข้าใจและความชำนาญในการใช้ hook turn เท่านั้น และเพื่อนๆที่เดินทางมา Melbourne ก็อย่าลืมสังเกตป้าย hook turn กันด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาถึง sydney แล้ว
นั่งที่นี่นะคะเขาบอกให้เรานั่งที่นี่แล้วก็นั่งตรงต่อไปเรื่อยๆไปตามเขาบอก
ใช่แล้ว sydney ค่ะ กัน
แปลเป็นไทย นรกก็เป็นอย่างนี้
แค่นั่งเครื่องมาแค่ประมาณชั่วโมงนิดๆเนาะคริซี่ จากเมลเบิร์น
คือน้ำตาลไม่รู้หรอกค่ะว่ายาวแค่ไหนเพราะชีหลับมาตลอดทางนะคะก็คงไม่รู้หรอกว่าชั่วโมงนิดๆของนางเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะผ่านไปไวเหมือนโกหกดังนั้นเราขอเดินผ่าน airport นี้ผ่านไปไวเหมือนโกหกเช่นกันค่ะ
การที่จะมาเอารถเข็นกระเป๋าที่นี่นะคะ จะต้องเสีย เงินเป็นจำนวน4 เหรียญต่อหนึ่งรถเข็น
ค่ะเพราะว่าน้ำตาลเขาแพ็คเครื่องสำอางมาเยอะเกินไปนะคะเราก็เลยต้องใช้รถเข็นดูอย่างเราแพ็คสบายๆเราแพ็คสบายๆแบบแต่งตัวซ้ำๆกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยน้ำตาลเนี่ยแพ็คไปเยอะที่สุดฉะนั้น
เลอจะดูหน้าฉันสิจะดูหน้าฉันมีอะไรบน
ก็ต้องใช้รถเข็นแม้แต่เราต้อง
อ่ะ หยอดเหรียญ
จัดการนิดนึงนะคะเพื่อ darling น้ำตาลโดยเฉพาะนะคะ
นี่ก็สามารถที่จะจ่ายได้ทั้งเหรียญการ์ด credit card นะคะ แล้วก็เป็นแบงค์ธนบัตรฉะนั้นเราก็เอาแบงค์สอดเข้าไป หยิบบ้าง
รวยอ่ะรวย เอาออกได้เลยนะคะ
เอาออกหนึ่งอัน หนึ่งอันออกมา
หนึ่งอันค่ะ อีกสักอันนะคะ
อีกอันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคได้แล้ว
โอเคทีนี้เราก็ไป ตอนนี้เราได้กระเป๋าหมดแล้วนะคะ เราไปต่อกันดีกว่าเนาะ
กระเป๋าจักรยานก็มาแล้วด้วย
จะได้ไปถึงที่พักพักผ่อนแล้วออกไปเที่ยวกัน
พร้อมปั่น
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะคะกำลังเดินทางไปที่พักของเรา เราเดินทางจากสถานี
ก็เรียกว่าอะไรอะคะ
sydney Airport เนาะสถานีไม่ใช่ เราเดินทางจากสนามบิน sydney
เช้าไปอย่างเงี้ยแล้วนะคะเริ่มสมองเริ่ม
Airport แล้วก็กำลังตรงมุ่งหน้าไปสู่ที่พักของเรา แล้วจะเดินพักผ่อน แล้วก็จะหลังจากนั้นก็คงจะ
หล้าแล้วแต่ว่าจะไปที่ไหน
หลั่นล้าออกเที่ยว
ค่ะตามสภาพภูมิอากาศนะคะได้คำว่า
เฮ้ยแต่ที่นี่อากาศดีมาก
ที่นี้เนี่ยน่าจะไม่มีฝนนะแล้วก็อากาศน่าจะดี
ใช่แล้วน่าจะแบบว่าไม่ต้องทำได้ทำงานกันง่ายขึ้น
นะคะ
แล้วก็
อาจจะมีภาพสวยๆเกิดมาฝากทางรายการ
เนาะ
Bike Side Story ก็นั่นแหละค่ะ เมื่อกี้ก็ผ่านเข้ามาในเมืองแบบชวบชวบไม่เชิงในเมืองนะต้องเรียกว่าแบบ ไม่เชิงในเมืองใช่ไหมคะมันเรียกว่าเลาะเลาะนิดนึงใช่ไหมคะพี่
อยู่ด้าน north
อ่ะอยู่ด้าน north อยู่ทางด้านเหนือของ
North sydney
sydney ดังนั้นเราก็เลยจะเห็นแบบเหมือนกึ่งกึ่งในเมืองเล็กน้อย
ใช่เมื่อกี้เราแอบเห็นโอเปร่าเฮาส์
ทางที่จะไปนิวคาสเซิล
อันนั้นจะไปนิวคาสเซิล
โอเค
แล้วนิวคาสเซิลมันมีอะไรอะคะ
นิวคาสเซิลเป็นเมืองโรงงานนะครับ
อ๋อ
เป็นเมืองตากอากาศ
สงสัยเราต้องไปแล้วล่ะเพราะพวกเราเป็นธิดาโรงงานนะ
ไม่เราไปตากอากาศ
สาวแรงงานอ๋อไปตากอากาศ
ตากแดดงี้ผิวแทน
อ๋อโอ
สวยเออ
ทุกวันนี้ยังแทนไม่พอ
ไม่พอ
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 พอแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายเจอกัน
ที่พักของสองสาวอยู่ย่านโรสวิลล์เป็นย่านชานเมืองที่อยู่ทางเหนือของ sydney เป็นย่านพักอาศัยที่มีบรรยากาศเงียบสงบน่าอยู่ คริสซี่กับน้ำตาลขอแวะไปเก็บกระเป๋ากันก่อนนะครับ เพื่อนๆอดใจรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้าสองสาวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว downtown ในเมือง sydney ต่อนะครับ